สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้มาทดสอบตู้นะครับ 12 นิ้วหนึ่งคู่นะครับ กับ power amp บ้านๆนะครับ วันนี้มาทดสอบกันนะครับ
หลายปีติดต่ออยู่ กทม. บ่ได้ฟังลำ คืนนี้เหมือนแคนไถ่ถามว่าลืมทางเมือบ้านแล้วไป แม่นผู้ใดเป็นคนเป่าแคนกะซ่าง แต่คนลอยฟังมันช่างมีแฮงใจหลาย คนอยู่แมนชั่นยังเป่าแคนหวานซ้ำบ่ย้านอาย ยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ อ่อนสอนน้ำใจ เจ้าของเสียงแคนลายสุดเสน่ห์ เสียงแคนแล่นจากแมนชั่น หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้าน สู้เพื่อฝัน
เช็ค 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 โหล หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค เช็ค มาทดสอบไมค์นะครับ เช็ค ช่องนี้นะครับ เช็ค ทดสอบ โหล หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค เช็ค ไมค์ดังปกตินะครับ เสียงดีมากเลยครับ
ลายสุดเสน่ห์ เสียงแคนแล่นจากแมนชั่น หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้าน สู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือบ้านเฮา คนบ้านเฮาฮักกันมั่นแก่น เป่าอีกแน่เด้อหมอแคน ช่วยเป็นตัว